มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกหายหมดนะครับ ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ ตัว เอส สามร้อย นะครับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างทำยากนะครับสำหรับการดอกหายหมดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ ช่างกุญแจเอชินแนะนำให้ทำเก็บเพิ่มสำรองไว้นะครับ ท่านจะจ่ายน้อยลงนะครับ ถ้าหายหมดท่านจะจ่ายค่อนข้างเยอะ ห้า เท่าของการทำเพิ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านทุกคนนะครับ ถ้าเหลือดอกเดียวแนะนำทำเก็บเพิ่มไว้ท่านจะประหยัดค่าใช้จ่ายและประหยัดเวลานะครับในการทำดอกนะครับ ถ้าตัวนี้เครื่องไม้เครื่องมือไม่ถึงนะครับ ท่านจะจอดรถนิ่งๆนานๆเลยนะครับ เดือนสองเดือนถ้าสมัยก่อนนี่ถึงกับทำไม่ได้นะครับ ต้องเบิกศูนย์อย่างเดียว ถ้าเป็น grey market เนี่ยเรียบร้อยครับ เป็นซากได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พึงระวังเหลือดอกเดียวทำเก็บเพิ่มไว้ท่านจะไม่เสียหลายนะครับ โอเค เราจะทดสอบดอกกุญแจให้ลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบนะครับ ทีละดอกนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับ เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ กดค้างแช่ไว้นะครับ โอเค เด้งดึงขึ้นมานะครับ ครบทุกส่วนของตัว central lock นะครับ ตัวนี้เป็นประตูดูดด้วยนะครับ เบาๆนิดนึงอ่า ตัวนี้เราจะ test start นะครับ เสียบกุญแจเข้าไปดูตำแหน่งเกียร์นะครับ ดู P นะครับ ตัวนี้เกียร์พวงมาลัยนะครับ ไอ จี on เรียบร้อยนะครับ หายหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ ตัว S Class เลยทีเดียวมาดอกที่สองนะครับ ปิดประตูเข้าไปเบาๆที่ดูดไหมโอเคนะครับ soft touch เรียบร้อยนะครับ เราจะทดสอบตัวรีโมทนะครับอ่าตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ต้องใส่แบตนะครับ โอ้โห ลืมใส่แบตเตอรี่ไป โอเค เรา test start เลยแล้วกันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใส่แบตให้เฮียเขานะครับ ตัวนี้ test start ครับปึ๊บ ไอ จี on โอเคนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหมือนเดิมนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ ตัวปราบเซียนก่อน facelift นะครับ ตัวนี้สามารถโปรแกรมดอกหายเพิ่มนะครับได้ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ
เอ๊ะสตาร์ทนี่
ศูนย์แปดสาม นะครับแปดเก้าเจ็ด
สตาร์ทนี่มันเกี่ยวกับ
แปดเก้าหกสี่ นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ ขอบคุณครับ อะไรนะครับเฮีย
ไอเวลาสตาร์ทนี่ไอตัวดอกกุญแจมันแบตหมดก็
อ่ะเฮีย